เคยเอะใจกันบ้างไหมว่าทำไมแป้นพิมพ์ต้องเรียงตัวอักษรแบบนี้ มาหาคำตอบกัน โดยเฉพาะแถว ฟหกกนี่แหละทำไมมันถึงกลายเป็นแป้นเหย้าของการพิมพ์ภาษาไทยไปได้ จริง ๆ แล้ว layout บนมือถือกับคอมที่เราใช้กันเนี่ย มันตกทอดมาจากเครื่องพิมพ์ดีดเครื่องแรกเลยนะ เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปไกลเลยอ่ะคือช่วงปลายยุค หนึ่งแปดศูนย์ นู่นเลย คุณเอ็ดวิน แม็กฟาร์แลนด์เลือกรุ่นนี้เพราะปุ่มมันเยอะ พอดีกับตัวอักษรไทยที่ซับซ้อน แต่ก็เจอปัญหาใหญ่เข้าจนได้ คือมีตัวอักษรเกินมา สอง ตัวที่ใส่ไม่พอ เรื่องนี้ทำให้แม็กฟาร์แลนด์ต้องตัดสินใจแบบเด็ดขาดกับอักษร สอง ตัวนี้ เขาเลยตัดคอขวดกับคอคนออกไป เพราะตอนนั้นแทบไม่มีใครใช้แล้ว เวลาผ่านไปหลายสิบปี ก็ถึงเวลาต้องมีแป้นพิมพ์มาตรฐานใหม่ และนี่คือจุดกำเนิดของแป้นพิมพ์เกษมณี ซึ่งการจัดเรียงแป้นเนี่ยไม่ได้ทำกันมั่วๆนะ เขาวิเคราะห์คำเป็นแสนๆคำจากหนังสือตั้ง สามสิบแปด เล่ม สุดท้ายก็ได้แป้นเหย้าที่คุ้นเคยกันนี่แหละ แต่มันยังไม่จบแค่นั้นนะสิ เพราะในปี สองพันห้าร้อยเก้า ก็มีผู้ท้าชิงเกิดขึ้น สร้างโดยคุณสฤษดิ์ปัตตโชต แป้นพิมพ์ปัตตโชตคือแตกต่างจากของเดิมแบบคนละเรื่องเลย ออกแบบมาเพื่อความเร็วล้วน งานวิจัยก็บอกชัดเจนว่ามันดีกว่าจริง พิมพ์ได้เร็วกว่าเดิมเกือบ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์แถมยังกระจายน้ำหนักการพิมพ์ให้สองมือได้สมดุลกว่าเดิมมาก คำถามก็คือ ในเมื่อมันดีกว่า เร็วกว่า แล้วทำไมถึงแพ้ล่ะ คำตอบมันง่ายมากแต่ทรงพลังสุดๆ ก็คือความเคยชิน ก็เพราะว่าคนเราชินกับแป้นพิมพ์แบบเดิมไปแล้วไง แป้นปัตตโชตเลยไม่เกิด และเรื่องนี้ไม่ได้เกิดแค่ในไทยนะ คีย์บอร์ด Q W E R T Y ของภาษาอังกฤษก็เป็นเหมือนกันเป๊ะ ทีนี้พอกลับไปวางนิ้วบนฟหกดก็จะรู้แล้วว่า เรากำลังแตะประวัติศาสตร์ชิ้นหนึ่งอยู่ เป็นเรื่องราวที่บอกเราว่า ของที่ใช้ได้ที่เราคุ้นเคย มักจะชนะของที่ดีกว่าที่ต้องเรียนรู้ใหม่ สุดท้ายก็เลยน่าคิดนะ ว่าในอนาคตจะมีเทคโนโลยีดีๆอะไรอีกบ้างที่ต้องแพ้ไป แค่เพราะเราชินกับของเก่า